สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดเรื่องสิ่งเดียวที่อยู่เบื้องหลังการตั้ง Stop loss นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า อันเนี้ยเป็นหนึ่งในทฤษฎีนะครับในการตั้ง Stop loss นะครับ เป็นหลักการนะครับ คือหลักการเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอยู่สิ่งเดียวที่อยู่เบื้องหลังการตั้ง Stop loss นั่นก็คือตั้งที่จุดที่ทำให้ราคาเปลี่ยนแปลง หรือลบล้างภาพการคาดการณ์ของเราก่อนหน้านะครับ คือถ้าภาพของเราก่อนหน้าเป็นไง แล้วมันไม่ใช่นะนั่นแหละต้อง stop loss อย่างเช่นนะครับ สมมุติเราเทรดรูปแบบ double bottom เราก็ควรตั้ง stop loss ในจุดที่มันทำให้ล้างภาพของ double bottom ออกไป หรือว่าเทรดรูปแบบ head and shoulder ถ้ามันไม่ใช่ head and shoulder แล้วอันนั้นก็ต้อง stop loss ออกไป หรือว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดแล้วนะครับ คือจะเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดก่อนหน้าเนี่ย ก็ต้อง stop loss ออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเดียว อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในทฤษฎีในการตั้ง stop loss นะครับ ซึ่งมันจะมีสิ่งที่นักลงทุนชอบทำผิดกันบ่อยๆนะครับก็คือมักตั้งจุด stop loss ที่ตัวเองชอบ คือสุ่มเอาเองเลย หรือไม่ก็จุดที่ทำให้ risk reward ดีๆเนี่ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เทรดเดอร์ควรกระทำคือไม่ใช่แบบ มโนขึ้นมาเอง ไม่ใช่แบบตั้งสุ่มขึ้นมาคือมันต้องมีที่ไปที่มานั่นเองนะครับ สิ่งที่เทรดเดอร์ควรกระทำก็คือเลือกกลยุทธ์นะครับ หาจุด stop loss และจุด take profit แล้วก็พิจารณา risk reward ratio นั่นเองนะครับ และอีกสิ่งสำคัญที่เห็นทำพลาดกันบ่อยๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาราคาเคลื่อนไหวผิดทางเนี่ยจากที่คาดการณ์เนี่ยแล้วเทรดเดอร์เนี่ยชอบไปขยับจุด stop loss ให้ไกลออกไปนะครับ คือเหมือนแต่เดิมเนี่ยตั้งที่ 10 บาท แล้วเลื่อนออกไปเหลือ 8 บาทอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับ หรือว่าไปการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เฮ้ย เดี๋ยวมันก็เด้งแล้วนะ หรือว่า อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ย มันไม่ควรนะครับ คือถ้ามันผิด ที่จากคาดการณ์ของเราตั้งแต่แรกเนี่ย เราก็ควร stop loss ออกมาทันทีตามแผนของเราที่วางไว้แต่แรกนะครับ คืออย่าไปหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเท่าทุนนะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ถือว่านักลงทุนไม่มีวินัยครับ คือการตั้ง stop loss ก็ควร มีวินัยในการลงทุนด้วยนะครับ ส่วนบางคนเนี่ย อาจจะสงสัยอ้าวแล้วบางทีเนี่ยเราไปตั้ง reward นะครับ แบบคาดการณ์จาก stop loss อย่างเงี้ย คือบางทีหุ้นมันทำ all time high แล้วไปตั้ง reward ไอ้ในส่วนของ reward ต้องบอกว่ามันพอได้นะครับ คือกำหนดเองได้นะครับ มันคำนวณจาก risk อย่างเงี้ยขึ้นมาได้นะครับ ไม่ต้องคำนวณจาก pattern ก็ได้ แต่ว่า stop loss เนี่ยผมขอเน้นย้ำว่ามันควรจะคำนวณจากพวกแบบ pattern ที่เราเทรดนะครับ แล้วค่อยไปคำนวณ reward ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ คือเราหา risk ก่อนเป็นอย่างแรกเลยในการเทรด แล้วค่อยไปคำนวณ reward อันนี้จะ ดีกว่านะครับจะเป็นกลยุทธ์เทรดที่ดีกว่านะครับเพราะว่าหลักการเนี่ยคือถ้าภาพเปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ยต้อง stop loss ทันทีถ้าภาพไม่ใช่ตั้งแต่ที่เราวางไว้ตอนแรกต้อง stop loss ทันทีนะครับคือเขามีแนะนำนะครับเสริมนิดนึงก็คือให้ถามตัวเองเลยครับว่าถ้าเราไม่มีสถานะอยู่เนี่ย เรายังจะซื้อมันอยู่หรือเปล่าณราคานั้นเนี่ย นะครับแล้ว stop ที่ ขยายไปนั้นเนี่ยมันยังเป็นจุดนี้อยู่หรือเปล่าในกรณีที่เราแบบพลาดเราจะขยับ stop loss เนี่ยนะครับมันยังใช่อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเราไม่มีสถานะอยู่เนี่ยนะครับถ้าตอบว่าไม่นะครับอันเนี้ยต้องขายทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีสถานะตรงเนี้ยมันก็ น่าซื้อนะครับอย่างเงี้ยพอเป็นไปได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมยังอยากให้โฟกัสตามแผนเป็นหลักนะครับ คืออันนี้ก็อยากย้ำนะครับสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไม่สำคัญเท่ากับวิธีการที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือเปล่าเพราะว่าการ stop loss เนี่ยคือมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดในการเทรดนะครับคือมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเทรดเท่านั้นเองนะครับ stop loss มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าการเทรดเนี่ยต้องเกิดการ stop loss อยู่แล้วนะครับแต่ว่าขอแค่องค์ประกอบภาพรวมของพอร์ตเราเนี่ยเป็นบวกเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับคืออย่าไปมองภาพสั้นให้มองภาพระยะยาวนะครับคือ stop loss นี่ไม่ใช่ข้อผิดพลาดเลยนะครับคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องในการเทรดนะครับแค่บางไม้เนี่ยคือ เรา stop loss ได้แต่ว่าโอเคไม้หน้าเนี่ยเราก็ ไปหากำไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับให้พอร์ตเราเนี่ยมันบวกแค่นั้นพอนะครับคือแต่ละไม้เนี่ยมันเกิดการ stop loss ได้อยู่แล้วครับอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องหลังสิ่งเดียวที่อยู่ในการตั้ง stop loss นะครับต้องบอกว่าเป็นเพียงหนึ่งทฤษฎีนะครับก็ฝากไว้นะครับเผื่อนักทุนสนใจก็ หวังว่านะครับความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ